แก้วยังไม่พร้อมเหรอ โอเค งั้นกินเลย ครับอันนี้กระจกครับปุ่มเปิดไฟ เปิดไฟ อ่า อะไรนะคะ
เดี๋ยวมาเจอกันอีกนะคะ
โอเค ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราหน่อยนะครับ พร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย หลังจากที่เราเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กันแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางไปยังจังหวัดต่อไปเลย จังหวัดที่ ยี่สิบหก นั่นก็คือจังหวัดลำพูน แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ตอนแรกทริปนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรากะมาเชียงใหม่จังหวัดเดียวเลยนะครับ แต่ว่ามันมีบางอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตอนที่เราเดินทางผ่านจังหวัดลำพูนนะครับ ที่จะมาเชียงใหม่อ่ะผมผ่านนะครับ ผ่านที่วัดวัดหนึ่ง แล้วเกิดรู้สึกได้ว่าเนี่ยทางเข้าของวัดเนี้ยเราเคยฝันเห็นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นวัดอะไรนะครับ ลักษณะทางเข้าเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เลยทำให้ครั้งนี้เราต้องมีการเปลี่ยนแผนนิดนึงนะ โดยการที่เพิ่มจังหวัดลำพูนเข้าไปด้วยในทริปการเดินทางครั้งนี้จากเชียงใหม่นะครับมาที่ลำพูนเนี่ยระยะทางก็แค่ประมาณ สี่สิบ กิโลแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเราก็มาถึงจังหวัดลำพูนกันแล้ว ร้านอาหารดาวคะนองลำพูน สำหรับโปรโมชั่นของร้านนี้นะครับ ใครที่พักที่จังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็มากินอาหารที่ร้านนี้นะครับ ลดทันทีเลย หนึ่งร้อย บาท ซึ่งครอบครัวเราก็ได้ใช้สิทธิ์นั้นทันที ทำอะไรกันอยู่คะโอ้โห อะไร
กินค่ะเอ็นกินค่ะ
กินเหรอ
รออาหารค่ะ
รออาหารอาหารครบยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วอันนี้มีอะไร มีออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟเมือง
ออเดิร์ฟพื้นเมืองใช่ไหม
แล้วก็อ่องกบ
เออ กบอะไร
เอ้ยอ่องปู
ไม่ อ๋อ
อ๋อเอาปู
อ๋อปู
แล้วเนี่ย
แล้วอันนี
อะไรคั่ว้อะไรนะ
ลาบปลา
ลาบคั่ว
หมู
ลาบคั่วหมู
ลาบ
ลาบหมูคั่ว
อ๋อลาบหมูคั่ว
ลาบหมูคั่ว
ใช่ลาบหมูคั่ว แล้วตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรล่ะคะ
ลำพูค่ะ
ฮะ
ลำพูนค่ะ
ลำอะไรนะ
ลำพูนค่ะ
อะไรนะ
ลำพูนค่ะ
ลำพูน
ค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรแล้วทาย
อยู่จังหวัด อยู่ในจังหวัดชาวค่ะ
ฮะ
ปูน
จังหวัดข้าวอะไรละมีนี่
ลำพูนค่ะ
อะไรนะ
จังหวัดจังหวัดพูนค่ะ
จังหวัดลำพูน
ค่ะ
โอเค แล้วหนูหิวยังคะ
หิวแล้วค่ะ
พร้อมกินกันยัง
หิวแล้วค่ะ
เที่ยวยังไม่พร้อมเหรอ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค งั้นกินเลย วัดดอยตินะครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้เราต้องแวะมาจังหวัดลำพูน หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็หาที่พักกันนะครับ ก็ใช้ search เน็ตแล้วก็โทรหาเลยนะครับ ซึ่งเราก็ได้ที่พักที่อยู่ไม่ไกลจากร้านอาหารที่เรากินเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งอยู่ประมาณไม่ไม่ถึงสิบกิโลนะครับ เราก็ ขี่มาถึงที่พักของเราแล้ว อันนี้ในห้องพักนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดนะครับ
ลินมาลินชาโต
มีตู้เสื้อผ้า ทีว
ป้าบ้าลูก
ี โซฟานั่ง อันนี้ก็เตียงนอน ฮะ
แต่ตอนนี้ถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ
ไม่ใช่เชียงใหม่
ถึงลำพูนแล้วค่ะถึงลำพูนแล้วค่ะ
ถึงไหนนะลูก
ถึงลำพูนแล้วค่ะ
ลำพูน
ถึงลำพูนแล้วค่ะ
อะไรนะ
ถึงลำพูนแล้วค่ะ
โอเคลำพูนแล้ว อุ้ย <laughs> อ่า นี่นะครับห้องเขาถือว่าใหม่เลยนะครับ ห้องใหม่เลยเห็นบอกว่าเพิ่งได้เจ็ดเดือนนะครับ อ่าในห้องน้ำนะครับอ่ามีของเล่นมีของเล่น ที่อื่นไม่มีนะครับอันนี้ กระจกครับตุ่มเปิดไฟเปิดไฟ อ่า อ่า <laughs> ไฮเทคครับไฮเทค โอเคแล้วหนูจะนอนกันยังคะ
จะนอนแล้วค่ะ
เหนื่อยไหมวันนี้เที่ยวเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะแต่
ไม่เหนื่อย
แต่ว่าเมื่อย
เมื่อยอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยวต่อนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคทาย เที่ยวต่อป่ะพรุ่งนี้
ค่ะถึงบนนิ่ง
โอ้เมื่อยนิดนึงโอ้แล้วทำไงเมื่อยอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรเหรอคะ โอเคไปงั้นขึ้นนอนได้แล้วไป
เนี่ยแต่แต่เราเราเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวกับม่าเลยนะ
ไปเลย จะกินมาม่าอีกเหรอ
ค่ะตัวหิว
ไม่กินแล้ว
ตัวหิว
โอเคไปขึ้นนอน
ใช่
บ๊ายบาย
ค่ะวันนี้เดี๋ยวนี้ค่ะไม่เจอกันอีกนะคะค่ะ
อะไรนะคะ
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะคะ
โอเค เช้าแล้ว ก็ได้เวลาออกไปท่องเที่ยวของครอบครัวเราแล้วนะครับ สำหรับจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นจังหวัดที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนักนะครับ แต่ที่เราลอง search เน็ตดูนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดลำพูนต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าครอบครัวเรามี เวลาแค่วันเดียวนะครับ ก็อาจจะไปเที่ยวได้สัก สองสาม ที่นะครับ แล้วก็มาดูกันว่าครอบครัวเราจะไปสถานที่ไหนของจังหวัดลำพูนกันบ้าง จุดแรกที่ครอบครัวเราแวะกันนั่นก็คือประตูเมืองท่านางนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับประตูเมืองท่านางเนี่ย ถือว่าเป็น ประวัติศาสตร์นะครับ ที่ อยู่ คู่จังหวัดลำพูนเนี่ยมานานมากแล้วนะครับ โดยประตูเมืองท่านางเนี่ยจะเป็นประตูฝั่งตะวันออกของจังหวัดลำพูนนั่นเอง
โบกมือยางโบกมือยาง <laughs> ตบมือด้วยเหรอ อยู่จังหวัดอะไรกันแล้ว
ลำพูนค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
ลำพูนค่ะ
ลำพูนนะคะ โอเค ไปต่อกันเลย
สำหรับ อี พี นี้ต้องขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วมาดูกันใน อี พี ต่อไปว่าครอบครัวเราจะไปสถานที่ไหนของจังหวัดลำพูนกันอีก ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราหน่อยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ